สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน คลิปนี้ฮานอยพิเศษนะครับของวันที่สิบแปดกรกฎาคม วันที่ผ่านมานะครับวันที่สิบเจ็ดบนออกศูนย์ ห้า แปด ล่างสามสิบ สูตรที่ให้ไว้นะครับเข้ามาก็จะมีเด่นบนเข้าเลขห้า เด่นบนล่างเข้าเลขศูนย์ สองตัวล่างเข้ามาเป็นชุดรองนะครับสามสี่ เลขเด่นของงวดก่อนนะครับ เด่นบนเข้าเลขห้า เลขห้าเข้ามาเป็นหลักสิบบน เด่นบนล่างเข้าเลขศูนย์ เลขศูนย์หลักร้อยนะครับ สองตัวล่างนะครับเป็นชุดนี้ที่ให้ไว้ สามสี่ เข้าตรงๆนะครับแต่เป็นชุดรองนะครับตัวเลขสีขาว ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมสูตรของวันที่สิบแปดกรกฎาคมกันเลยครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติ และความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน แอดไลน์กันนะครับแอดไลน์มาคุยกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี เก้า เก้า ห้า นะครับเปลี่ยนใหม่นะครับสำหรับ ไลน์แอดของเรา ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันนะครับ ทุกงวดฟรีๆนะครับ เน้นไปที่หวยลาวกับหวยฮานอย ฮานอยมีสองตัวด้วยกันนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับกับฮานอยปกติ แล้วก็หวยลาวพัฒนานะครับ ก็ทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับสำหรับ หวยลาวพัฒนามีสองแนวทางนะครับ แบบเป็นชุดแบบนี้นะครับกับสูตรปักหลัก สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีร่ำรวย ถูกหวยกันทุกคนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ